สวัสดีครับ อยู่กับผมสตีฟ ฐิติวัสส์ ทองอ่อนนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการเล่นพิณนะครับในเพลงแว่วเสียงซึงแบบที่ 2 นะครับผมเพลงนี้นะครับก็จะเป็นเพลงที่มีลูกเล่นขึ้นมานิดหนึ่งนะครับมีการดีดขึ้นดีดลงนะครับผม สองสามที่นะครับผมแล้วก็ผมก็จะเพิ่มลูกเล่นให้นะครับในช่วง ท่อนสุดท้ายนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปแนะนำการเล่นนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับดูตัวอย่างที่ผมได้เล่นไว้ก่อนนะครับฟังให้คุ้นเคยทำนองก่อนให้จำทำนองได้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาฝึกเล่นตามครับผม ครับผมเรามาเริ่มแกะวรรคที่ 1 เลยนะครับผมวรรคที่ 1 ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม ครับมีลานะครับมีสายปล่อยนะครับลาใช้นิ้ว M นะครับนิ้วกลางนะครับผมนิ้วกลาง ซอนใช้นิ้วชี้นะครับ แล้วก็โดใช้นิ้วก้อยนะครับ เล่นต่อกันนะครับ นะครับ มีลาซอนลาลาซอนลาโดมี นะครับ ตัวที่ดีดลงขึ้นลงนะครับตัวนี้นะครับลาซอนลานะครับลาลงซอนขึ้น ลาลงนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็เล่นตรงนี้ต่อนะครับซอนลานะครับแล้วก็กลอนะครับผม เล่นต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับมีลาซอนลาลาซอนลาโดมี ซอนลานะครับ ท่อนต่อไปครับ ซอนมีซอนลาซอนลาโดมีนะครับ นะครับผมแล้วก็ตามด้วย เรมีนะครับเรมีก็ใช้นิ้วนางมานะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ใช้นิ้วนางกด3นิ้วนะครับเรมีนะครับเล่นต่อกัน ครับซอนมีซอนลาซอนลาโดมีเรมี ต่อไปครับผม ลาลาซอนมีนะครับผม ลาสาย2ก่อนนะครับลาแล้วก็ลานิ้วนาง ซอนนิ้วชี้ มีก็ปล่อยนะครับ เล่นต่อกัน นะครับลาลา ซอนมี ต่อไปครับวรรคที่ 6 นะครับ ซอนมีเรโดนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปวรรคที่ 7 ครับมีเรโดลาโดลามีเร นะครับแล้วก็ วรรคที่ 8 นะครับโดลาซอนลานะครับ ตัวลากอด้วยนะครับตัวซอนใช้นิ้วชี้ขึ้นไปครับโดลาซอนลา แบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองเล่นวรรคที่ 7 ต่อเนื่องกันนะครับผม7ถึง8นะครับ มีเรโดลาโดลามีเรโดลาซอนลานะครับ นะครับผม โอเคครับ ต่อไปวรรคที่ 9 นะครับผม เหมือนเดิมเลยนะครับผม คล้ายเดิมกับท่อนเดิมที่เราเคยผ่านมานะครับ มีลาซอนลาลาซอนลาโดมีซอนลานะครับ นะครับผมโอเคครับวรรคที่ 11 ครับ ซอนมีซอนลาซอนลาโดมีเรมีเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ต่อไปวรรคที่ 13 14 นะครับลาลาซอนมีซอนมีเรโดนะครับผม นะครับต่อไปครับซอนมีเรโด นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับผม แล้วก็ ต่อไปนะครับวรรคที่ 15 อันนี้จะแตกต่างนะครับผมจากโดลานะครับเป็นซอนนะครับ ตัวนี้นะครับจะแตกต่างนะครับปุ๊บ แตกต่างกันแค่ตัวนี้นะครับผมเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับผม นะครับมีเรโดลาตบลามีเรนะครับ นะครับแล้วก็ตามด้วยโดลาซอนลานะครับผม ตัวนี้นะครับ โดลาซอนลา เดี๋ยวเล่น15ถึง16ต่อเนื่องกันนะครับผม มีเรโดลาตบลามีเรโดลาซอนลา ต่อไปวรรคที่17ครับ ก็ตัวนี้นะครับมีลานะครับกอยาวเลยนะครับ นะครับผมตัวมีกับตัวลานะครับผม แล้วก็ต่อตรงนี้นะครับ ซอนโดเลลาซอนมีนะครับผม นะครับผม เดี๋ยวลองเล่นเป็นประโยคนะครับ ตรงนี้นะครับมีลาซอนโดเลลาซอนมี นะครับ ต่อไปวรรคที่19ถึง20เลยนะครับ ลามีซอนมีเลมีซอนลานะครับ โอเคนะครับผม ต่อไปครับวรรคที่21 22นะครับต่อเนื่องกันเลยครับซอนซอน เลมีซอนมีเลเลนะครับ นะครับผมโอเค ต่อไปวรรคที่23ครับ ซอนมีเลมีซอนเรนะครับ นะครับต่อไป24นะครับ เลโดเลโดลาซอนลานะครับ นะครับผม ก็จบแล้วนะครับผมตรงนี้ปึ๊บปึ๊บก็จะเป็นดนตรีว่างๆนะครับ แล้วก็จะเป็นทำนองเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมเพิ่มลูกเล่นให้นะครับ ถ้าเราจะเล่นแบบตัวนี้ก็ได้นะครับ แบบวรรคนี้ก็ได้นะครับ แบบวรรคนี้ก็ได้นะครับในส่วนตรงนี้ นะเดี๋ยวเป็นลูกเล่นเพิ่มเข้ามานะครับผม คนไหนที่ยังอาจจะ ลูกเล่นยังใส่ไม่ได้ก็ไปเล่นเหมือนวรรคที่1ถึงวรรคที่8นี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะ วรรคที่26ดูนะครับผม ก็จะเป็น มีลาซอนลาลาซอนลาลาโดมีนะครับ นะครับเป็นการเพิ่มลูกเล่นเข้ามานะครับ แล้วก็ ต่อด้วยวรรคที่27นะครับผมซอนลาตรงนี้นะครับ ซอนแล้วก็ควบซอนลาครับซอนควบซอนลาแล้วก็ ซอนแตว แบบนี้นะครับผม เราลองเล่นวรรคที่26ต่อด้วยวรรคที่27ต่อเนื่องกันนะครับผม นะครับผมก็จะฟังเป็นประโยคแล้วนะครับผม ต่อไปวรรคที่28นะครับ เอาถึงแค่ ตรงลูกเล่นนี้ก่อนก็ได้นะครับผม ซอนตึนซอนแต้วนะครับซอน เครื่องหมายยับประกาศซอนมีนะครับตึ้น แล้วก็ซอนแล้วก็ควบซอนลานะครับ ซอนตึนซอนแต้ว ซอนลาโดมี การวางนิ้วนะครับซอนนิ้วชี้ ตึ้นปล่อยออกไป ซอนแต้วอาจจะใช้นิ้วกลางนะครับแต้วแล้วก็ซอนลาโดมี แบบนี้นะครับผม ลองเล่นต่อเนื่องกันเลยนะครับซอนตึนซอนแต้วซอนลาโดมีนะครับ นะครับ แล้วก็ตามด้วยวรรคที่29นะครับ ตรงนี้นะครับเล อันนี้เป็นลูกเล่นนะครับเล วงเล็บมีซอนมีนะครับวงเล็บมีซอนมีนี้เล่นยังไงนะครับมีซอนมีเราดีดมีแล้วก็กดลงไปที่ซอนแล้วก็ปล่อยไปหาตัวมีนะครับ แล้วก็กอด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเล่นตัวเลมาด้วยครับเลตัน นะเลตัน แบบนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวลองเล่นมาตั้งแต่วรรคที่28ถึง29นะครับผม นะครับซอนตึนซอนแตวซอนลาโดมีเลตึน นะครับ โอเคนะครับผมต่อไปตัวนี้นะครับเล่นยังไงครับลา มีซอนลานะครับ มีซอนลานี้ แต่แล้วนะครับ เราดีดลา แล้วก็ดีดมีนะครับ แล้วก็กดลงไป แล้วก็ก่อนนะครับมีซอลลาเร็วๆเลยครับ ลาแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับแล้วก็ตามด้วยตรงนี้นะครับตื้นมีนะครับตื้นมีเล่นยังไงนะครับ นะครับสะกิดซอนลาซอนนะครับ เราดีดซอนไปตัวเดียวนะครับซอน แล้วเราก็ตบไปลา แล้วก็เรากดนิ้วชี้ค้างไว้นะครับ แบบนี้นะครับผม ลองเล่นต่อกันนะครับลาลา ตรีมีนะครับ นะครับเป็นลูกเล่นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับมีซอนตึนเลโดนะครับ มีซอนตึนนะครับดีดซอน ปล่อยไปหามีนะครับผม แบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับมีเลเตลลานะครับ ลูกเล่นนะครับ โดเรโดนี้นะครับโดเรโดนี้เป็นยังไงครับโดเรโดก็คล้ายๆซอนละซอนนะครับเราดีดโดลงไป นะครับจะเป็นตึ้นแบบนี้ครับมีเลตุยลานะครับ มีเลตุยลานะครับผม นะครับแล้วก็ค่อยต่อตรงนี้ครับมีเลตุยลาซอนลามีเลโดลาซอนลา เล่นต่อเนื่องกันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับพอเราเล่นมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมก็จะเป็นดนตรีโซโล่นะครับแล้วเราก็ไปซ้ำวรรคที่25ถึง23นะครับผมพอดนตรีโซโล่ปึ๊บปึ๊บแล้วก็มาเล่นซ้ำท่อนนี้นะครับผม ตืดตืดตืดเหมือนเดิมนะครับถึง33นะครับ เล่นซ้ำถึงตรงนี้นะครับผม
ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการแนะนำการเล่นพิณนะครับในเพลงแว่วเสียงซึงแบบที่2นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจหนังสือรวมโน้ตพิณนะครับหรือว่าสนใจเรียนพิณออนไลน์กับผมแบบตัวต่อตัวนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0921742399 นะครับผมแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ